สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST Car ครับ วันนี้เป้พามาชมนะเป็นสายมินิต้องไม่พลาดเลย เป็นตัว Mini Cooper S ตัว Countryman นะปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะ ขับขี่สบายกว่า ขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดหก เทอร์โบด้วย เครื่องเล็กๆ ขนาดนี้แต่จี๊ดจ๊าดน่าดูเลย เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ สำหรับดีไซน์นะ ตัว Mini Countryman ตัวนี้นะ จริงๆเป้มองว่าจากด้านหน้านะ ตัวนี้นะ มันจะมีความโค้งมนเป็นไฟโปรเจคเตอร์อยู่แล้ว ก็ถือว่าดีไซน์เนี่ยจริงๆข้างหน้าเนี่ยมิติรถเนี่ยเขาจะพยายามดีไซน์ให้แค่ด้านหน้านะ และตัวกระจังหน้าที่ค่อนข้างดูดุแบบนี้ ข้างหน้าตัวนี้คือมองยังไงด้านหน้าก็รู้ว่าเป็นมินิแต่แค่ว่าในแต่ละฟังก์ชันเขาจะดีไซน์ตัวช่องแตกต่างกันเท่านั้นเองนะไม่ว่าเป็น pattern เดียวที่ทำให้เป็น character ของตัวมินิเอง พอถัดมาดูด้านข้างนะ ความสวยของมินินะมีอยู่อย่างหนึ่งเลย ถ้าคนสังเกตดีๆนะ ปกติรถฝากระโปรงมันจะมีขอบเส้นขอบแบบนี้ใช่ไหมครับที่เปิดฝาตรงนี้ แต่มินิเนี่ยจะเป็นฝากระโปรงที่เปิดและครอบไฟหน้าทั้งบาน มันเลยเป็นเส้นสายในส่วนนี้นะ ดูมิติตรงนี้ ตรงนี้จะมีความมนเลย จะไม่มีสันขอบแดงสิ้นเลยเนี่ย นี่คือความแบบโดดเด่นของตัวมินิเองนะ ตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนเนี่ย เป้ว่ามันเป็นจุดแข็งของเขาดีกว่านะ ที่ทำให้ตรงนี้สวยงาม ซุ้มล้อแบบนี้ก็ยังสวยงามอยู่ แม็กเองนะครับ เป็นตัวแม็กของมินิขนาด สิบแปด นิ้ว ถือว่ายังสวยงามมากทำให้รถดูดุดันขึ้นมาก และตรงนี้ย้ำนะ เป็นตัว Cooper S นะครับ จะมีโลโก้ทางด้านข้างแบบนี้เลย ตัวกระจกส่วนต่างๆ ตรงนี้ก็ยังสภาพโอเค มีแค่ขอบยางตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยงาม แต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะ character เขาเลย ตัวนี้จริงๆที่เป้เห็นเขาจะไปแต่งแบบใส่เป็นธงอังกฤษอะไรประมาณนี้ครับ ที่เป็น character ของเขาเลยนะในตัวมินิเอง ตัวนี้ย้ำนะ ตัวนี้เป็น all four ก็คือ all four หมายความว่าตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ full time เรียกว่าวิ่งแน่นอนกวาดนี่แบบสุดๆเลย ตัว Countryman เนี่ยความแตกต่างพวก อาร์ ห้าสิบหก อาร์ ห้าสิบสาม ก็คือว่ามันเป็นรถสี่ที่นั่ง ห้า ประตูแฮชแบ็กใช่ไหมครับ มันจะเป็นท้ายตัดแบบนี้ทำให้ตัวรถมันมิติใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความโปร่งและสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้มีเขาไปแต่งเป็นเหมือนกับว่าแรลลี่เลยนะ ก็มีคอนเซ็ปต์แบบนั้นก็มี เพราะว่ามันมีขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้ว ก็ถือว่าดูลงตัวมากๆเลย ข้างหลังทุกอย่างอะไรก็นั่งสบายนะ เพราะเป็นสี่ที่นั่งนะ เห็นไหมครับ รอยต่อของตัวแก้มส่วนต่างๆเนี่ย เป้พูดได้เลยว่าน้อยมากๆนะ เขาทำได้ลงตัวมาก คือเขาแบ่งสรรทุกอย่างลงตัวหมด คือรอยต่อแทบจะไม่มีเลย คิ้วขอบโครเมียมยังสวยงาม ดาวหลังคายังสภาพดี น่าจะไม่ได้มีการจับอะไร ตัวนี้จะเป็นตัว moonroof และเป็นซันรูฟทั้งบานเลย เขาทำเป็นชุดหลังคาดำเนี่ย มัน match ไปกับตัวหลังคาด้วย หลังคาเป็นฟิล์มดำมันก็เลยหล่อเลย พอทางด้านท้ายเนี่ย ในส่วนของไฟท้ายเองนะ ต้องบอกแบบนี้ว่า ก็ยังคงสไตล์ความเป็นมินิอยู่ ที่เป็นทรงลักษณะแบบนี้แล้วตัดขอบแบบนี้สวยงามอยู่ ส่วนตัวคือตอนมาแรกๆยังรู้สึกไม่ไม่ถูกใจอ่ะ แต่ตอนหลังๆเนี่ยเป้ว่าคนเริ่มใช้เยอะเพราะประโยชน์ใช้สอยมันเหมาะมากนะกับการใช้งานจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเราดูท้ายรถกันนิดนึง เอ้ย เปิดท้ายรถยังไง คนอาจจะงงถ้าคนยังไม่เคยใช้มินิ แค่นี้เองครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ ง่ายหล่อลงตัวทุกอย่างเลย แล้วถ้าทางด้านหลังเองนะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นพื้นที่ที่ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมคันนี้โดดเด่นของเขาคือเป็นเบาะแยกนะ ไม่ได้เป็นเบาะเต็ม คือตำแหน่งตรงนี้มันเลยมีช่องว่างของการที่เราจะไว้ของยาวๆได้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ฟังก์ชันดีๆที่ไม่ได้มีทุกคัน แต่ละคันมีความแตกต่างกัน บางคันเป็นเบาะชิ้นยาวเนี่ย บางทีเราขนของยาวอาจจะขนไม่ได้นี้เราขนได้นะในส่วนของตัวในการเก็บของทั้งหมดของชุดเครื่องมือของเขานะ ยังมีครบหมดนะครับ แม่แรงนะ เป็นกระเป๋าเขาเลย คือฟังก์ชันของการใช้งานคือแฮชแบ็กเนี่ยก็คือไว้ของตรงนี้ได้พอสมควรเลยแล้ว ตัวนี้น่าสนใจนะ งั้นเป้ขออนุญาตสรุปดีกว่าสำหรับคันนี้นะภายนอกนะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเป้ขอให้มันสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือภาพรวมสีเดิมๆค่อนข้างสวย ก็มีการเก็บบ้างมาแล้วเล็กน้อย แต่รับประกันว่าคันนี้ไม่มีการชนหนัก หรืออุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอน เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่าขุมกำลัง หนึ่งจุดหก เทอร์โบเป็นยังไง อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูอย่างแรกที่เป้บอกว่าเขาใช้ฝากระโปรงเป็นตัวครอบไฟใช่ไหมครับ เราดูที่เครื่องยนต์ดีกว่า เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เทอร์โบ ที่เรียกว่าแรงในระดับหนึ่งเลย เป้ลองกระแทกแล้วลองเปลี่ยนเกียร์ลอง change ลองอะไรอย่างเงี้ย มีความตอบสนองเท้าเราได้ดีมาก มันเป็น all four อะครับ คือขับเคลื่อนสี่ล้อ full time ได้ มันก็เลยทำให้กวาดรอบต่างๆ ได้สนุกขับมันวิ่งแน่นอนนะ เดิมๆครับ ไม่ได้มีคราบอะไรทั้งสิ้นนะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบ ถือว่ายังคงสภาพเดิมทั้งหมด น็อตคัสซีเดิมๆ ตัวนี้ไม่ได้มีถอดอะไรนะ คัสซีดีครับ แต่ในส่วนของตัวฝาเป้เชื่อว่าน่าจะมีการทำสีนะ ฝาเป้ว่ามีการทำสีนะครับ ส่วนอื่นถือว่าโอเคหมดนะ ลงตัวดี เรียกว่าสภาพห้องเครื่องตามการใช้งานดีกว่านะ ไม่ได้ได้สวยกริบแต่เครื่องอะสมบูรณ์ เพราะว่ารถ service ศูนย์อยู่แล้ว ให้ภาพรวมความสวยงามของเครื่องยนต์ห้องเครื่องนะ เป้ให้มาสัก หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือในสภาพเดิมๆตามการใช้งาน แต่ไม่ได้สวยกริบมาก ดีเลยนะ ไม่ได้มีอุบัติเหตุมาทั้งสิ้น แก้มทุกอย่างอะไรยังเดิมหมด มีแค่เชื่อว่าน่าจะมีฝาที่มีการถอดทำสีอะไรประมาณนี้แค่นั้นเอง นอกนั้นทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์ครับ โอเค เดี๋ยวเราดูภายในดีกว่าว่าเป็น fastback ห้าประตูแล้วมันเป็นยังไงนะ มันใหญ่ไหมมันนั่งสบายไหมนะครับ เนี่ยสัมผัสแรกนะที่เข้ามาในตัวมินินะ ต้องบอกเลย โอ้โห มีความแบบคลาสสิกกับ modern style นะ เรียงร้อยกัน ออกแนวมีวินเทจเล็กๆสึกแบบนั้นจริงนะ คอนโซลนะ มีเส้นเว้าเส้นโค้งนะ โดยใช้จุดกลมๆ เขาเรียกว่าดีไซน์อะเล่นลวดลาย เล่นส่วนต่างๆ เล่น curve ต่างๆ layer ต่างๆ เนี่ย ใช้วงกลมทั้งหมดนะ ดูที่มือเปิดกันเลยครับ มือเปิดก็เป็นวงกลมนะ และเป็นตัวมือเนี่ยครึ่งวงกลม คือเรียงร้อยมาจากด้านข้างหมดเลย ไล่มาที่ช่องแอร์นะ ดูตรงเกจตรงกลางของตัวนี้เขาเรียกวัดรอบ ตัวนี้เองเนี่ยจะบอกในส่วนของตัวตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เราใช้เกียร์อะไรอยู่ เราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตไหมที่จะ change เกียร์เนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็ในส่วนนี้เองเนี่ยถือว่าโอ้โห ดีไซน์ออกแบบมาเนี่ย มองข้างหน้ามองไปสบายตา มีความคลาสสิกเรียงร้อยไปกับความวินเทจ แล้วก็ modern มาก ๆ เลย สวยจริง ๆ แล้วก็มีตัวเลขความเร็วนะ ที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเลขความเร็วดิจิตอลตัวเล็ก ๆ อยู่เนี่ยบอกว่าวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่มินิมีเท่านั้นนะ มินิจะมีจอตรงกลางที่ใหญ่มากและสวยมาก สร้างความคลาสสิกมากๆเลยนะ ให้กับส่วนนี้เองเนี่ยมีดีไซน์ที่เป็น character ชัดเจนเลยตั้งแต่ยุคเก่าๆแล้วนะครับ จนมารุ่นใหม่ๆก็ตาม character คือจะต้องมีไมล์วงกลมเนี่ยอยู่ตรงกลางแบบนี้ เรียกว่าดีไซน์เขานะ พูดได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ เรียงร้อยได้แบบว่า ระหว่างอดีตสู่ปัจจุบันได้แบบสวยลงตัวมากๆเลย ด้านล่างนี่ที่เห็นนะ คือคนจะสงสัยว่าเอ้าเกจน้ำมันไปอยู่ตรงไหน คือเกจน้ำมันอยู่ใต้ล่างของตัวกรอบนี้ตรงกลางเนี่ย ที่เป็นเรียกง่ายๆคือเหมือนกับว่าเป็นเม็ดของตัวปริมาณน้ำมัน แล้วก็จะมีไฟสถานะการโชว์ต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด คันนี้ถ้าถามเป้เออวิ่งเยอะไหมนะครับ คันนี้วิ่งเพียง แปดหมื่นสองพัน เท่านั้นเองกับรถปี สองพันสิบเอ็ด น้อยมาก ถ้ารถปี สองพันสิบเอ็ด อย่างนี้นะ เป้พูดได้คำเดียวว่าน้อยจริงๆนะ อันนี้เราต้องยอมรับเลยนะครับผม ไล่มาทางด้านล่างต่อจากตัวไมค์นิดนึงนะ ส่วนนี้จะเป็นตัววิทยุที่ติดมากับรถนะ ก็โอ้โหดีไซน์เขาน่ารักจริงอ่ะ พูดเลย สามารถเล่นซีดีตรงนี้ได้ก็ปรับฟังก์ชันเปลี่ยน next เพลงหรือจากจุดนี้ได้ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Digital เวลาใช้งานจริงๆก็ออโต้ก็ได้หรือปรับ manual บวกลมบวกอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้หมด สิ่งสำคัญของมินิตั้งแต่ที่ทำมาตั้งแต่สมัยก่อนคือ เขาต้องเรียกว่าเป็นอารมณ์เป็นคล้ายๆอารมณ์สวิตช์อนาล็อกแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าอันนี้เป็นดิจิตอลนะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีเป็นสวิตช์เลย ไล่จากทางซ้ายสุดเลยนะ กระจกขึ้นลงของฝั่งคนนั่งนะ สวิตช์กระจกหลังนะครับ แล้วตรงกลางก็เป็นสวิตช์ central lock ก็เรียกว่าชุดนี้เป็นชุดสวิตช์กระจกไฟฟ้าบวกกับ central lock แล้วกันนะครับ ซึ่งปกติถ้ารถรุ่นใหม่ๆอ่ะเขาจะอยู่ที่แผงข้างประตูใช่ไหมครับ แต่จุดนี้เองเนี่ยเขาดีไซน์ให้มาอยู่ในส่วนตรงกลางอ่ะเรียงร้อยกับตัวสวิตช์ที่ดูทรงเป็นโครเมียมแบบอนาล็อกอ่ะเขาไม่หลุดคอนเซ็ปต์เป็นตัวใหม่เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์สไตล์เดิมอยู่ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้เป้ว่าดีแล้วนะ อันนี้เห็นด้วย อันนี้เห็นด้วย ถัดมาทางด้านล่างอ่ะก็จะเป็นสวิตช์พวกสปอตไลท์ต่างๆ ปุ่มล็อกกระจก แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งครับ เป็นปุ่มโหมดสปอร์ต ถามว่าสปอร์ตนี่ยังไง คือต้องบอกแบบนี้ ก็เหมือนเรา overdrive เกียร์ดีกว่านะ มันก็จะ change เกียร์ให้รอบสูงในการขับขี่ของเราอะครับ ที่เวลาเราต่อเกียร์หรืออะไรเงี้ย เราสามารถลากได้ค่อนข้างสูง ถัดมาจะเป็นตัวการลื่นไถลอันนี้ก็สามารถปิดได้นะ ส่วนอื่นๆนี่ก็ถือว่าโอเคเลย พอในส่วนของเกียร์เนี่ย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมหก speed ก็เข้าเกียร์ตำแหน่งปกติได้ สามารถ change เกียร์นะครับ บวกลบได้จากจุดนี้ก็ได้ แต่ว่าการ change เนี่ยบวกลบจุดนี้นะครับ หรือว่าเราจะ change ที่ paddle shift ได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย แล้วก็ถัดมาตรงนี้เป็นปุ่มสามารถ control ตัววิทยุหน้าจอจากจุดนี้ได้ คือเหมือนตัว iDrive แล้วก็ Command ที่สั่งงานร่วมกันนะครับ แต่ถือว่าโอเคเลย ความเท่เขาเบรกมือเขานะ ถือว่าหล่อเหลามาก ถัดมาที่พวงมาลัยนะ พวงมาลัย multifunction ร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะ ในส่วนของปุ่มเนี่ยที่ปรับบวกลบเสียงลดเสียงฟังก์ชันของส่วนต่างๆนะ พวกนี้จะมีนะ มีร่องรอย แต่ผิวสัมผัสของหนังสภาพตามการใช้งาน แต่ว่ายังดีอยู่นะครับ ไม่ได้มีขาดอะไรทั้งสิ้น ส่วนอื่นๆ ก็รวมๆถือว่าโอเคครับ ยังสวยงามพวงมาลัยสามก้าน โอ้โห คงสไตล์มินินะต้องบอกแบบนี้แล้วก็เป็นมีเกียร์ paddle shift นะจากจุดนี้ได้ด้วยก็คือว่าเราสามารถปรับโหมดสปอร์ตที่คันเกียร์ก็ได้นะ paddle shift เกียร์บวกลบเกียร์จากจุดนี้เลยก็ได้สะดวกสบายมากและอันนี้เป็นเกียร์หก speed ที่แบบโอ้โหต่อเกียร์กันสนุกเลยถ้าใครชอบจี๊ดจ๊าดนะคงสไตล์มินิถ้าใครเคยขับมินิอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่เป็นตัว อาร์ ห้าสิบสาม อาร์ ห้าสิบหก อะไรพวกเนี้ย ก็พูดเลยว่ามินิ character เขาอาจจะดูโหดๆดุๆหน่อยๆนะเป็นขับสี่นะโหลองนึกภาพดูว่าเป็นเครื่องเทอร์โบขับสนุกสุดๆเลยครับส่วนฟังก์ชันของตัวพวงมาลัยดีกว่าที่เป้ว่ามันก็ดีนะเพราะว่าในส่วนนี้คือการขับของรถพวกนี้มีผู้หญิงใช้หรือว่าทางคุณผู้ชายใช้อย่างเงี้ยการใช้งานมันอาจจะมีความแตกต่างหลากหลายมากมายนะในส่วนนี้นะในการปรับพวงมาลัยในการแบบยืดขึ้นมาขึ้นลงอะไรพวกนี้ครับตำแหน่งพวกนี้สำหรับเป้เป้ว่าค่อนข้างสำคัญสำหรับคุณผู้หญิงเวลาไม่ถึงเนี่ยยืดพวงมาลัยมาใกล้ตัวจะชอบแบบนี้แต่คุณผู้ชายจะแบบรู้สึกว่าคือให้มันดูไกลตัวนิดนึงจะได้ยืดอย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ดีในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำมีคลิปสีขาวโดยที่สำคัญนะคันนี้ทั้งสี่ตำแหน่งต้องบอกว่าเป็นเบาะแยกทั้งหมดพอเบาะแยกเนี่ยการนั่งของแต่ละคนนะดีไซน์ในการนั่งสรีระมันนุ่มนวลกว่าที่เป็นเบาะอย่างข้างหลังเนี่ยเป็นแถวยาวเนี่ยเป้ว่ามันก็จะดีไซน์ได้ประมาณหนึ่งแต่ตัวเบาะตรงนี้ทั้งหมดต้องแจ้งก่อนนะครับเบาะทั้งคู่หน้าเนี่ยไม่ได้เป็นไฟฟ้านะการปรับมือทุกอย่างปกติหมดนะเป็น manual อยู่ดีกว่าลักษณะการนั่งของแต่ละคนเนี่ยเขาแบ่ง segment ของรถชัดเจนดีกว่านะสำหรับส่วนนี้เองเดี๋ยวดูในส่วนซันรูฟกันดีกว่าในส่วนของกันแดดเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น manual นะที่การเลื่อนมือเองนะตัวซันรูฟเนี่ยมันเป็นสองช่องใช่ไหมครับ step ที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการกระดกสองช่องพร้อมกันนะ step ที่หนึ่งนะอ่าแบบนี้เลยนะครับพอ step ที่สองสังเกตดีๆนะด้านหลังก็จะลงด้านหน้าเนี่ยจะสไลด์ไปด้านหลังนะครับ อ่าแบบนี้เลยอ่านี่แบบนี้เลยเห็นไหมครับอ่า การใช้งานของซันรูฟเป็นแบบนี้นะมันมีสอง step แบบนี้หล่อเหลามากสะดวกสบายแล้วก็ชอบจริงๆเลยปุ่มแบบนี้คือง่ายๆเรียงร้อยของดีไซน์ของปุ่มนะทั้งหมดของตัวมินิเองนะเขาเรียกว่าใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยเป้ถือว่าดีเลยนะครับพวกปุ่มต่างๆพวกนี้คือมันเป็นอะไรที่หล่อเหลาจริงๆนะ งั้นเป้ขออนุญาตสรุปดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Mini Countryman นะตัว Cooper S นะครับปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถนำเข้านะครับไม่ใช่เป็นรถศูนย์นะแต่ว่าเช็คประวัติศูนย์ตลอดอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยไมล์แท้ๆแน่นอนนะแต่ว่าสเปคนี่ถือว่าอัดแน่นแล้วก็ถ้าใครกำลังหาอยู่กับรถราคาแบบนี้นะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับดังนั้นคันนี้เป้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับได้ขับมินิขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะแรลลี่ก็ได้เป็นรถครอบครัวที่นั่งสบายๆเลยเพราะถ้าใครเมื่อก่อนคืออยากขับมินิแต่ว่าเมื่อก่อนเป็นสามประตูอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่เป็นห้าประตูลักษณะแบบนี้ถือว่าขึ้นลงลำบากนะอันนี้คือถือว่าเขามาสร้างฟังก์ชันตอบโจทย์กับคนใช้งานจริงนะณปัจจุบันเลยจริงๆนะที่ทำเป็นตัวห้าประตูแบบนี้แล้วก็มีความสูงขึ้นมานิดนึงขับสะดวกขึ้นง่ายขึ้นลักษณะการมองนะมิติการมองง่ายขึ้นเยอะมากและตอนนี้นะครับไม่มีรับซื้อรถรับรีวิวขายยนต์รับเทิร์นรถใครสนใจนะครับโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับเป้มีคำตอบมีราคาดีๆให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กับ Channel P TEST Car ด้วย พยายามผลิตคลิปดีๆนะครับ หารถเหมาะสมราคานะมาให้ลูกค้าแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ